หวัดดีจ้าพี่น้อง เป็นยังไงเนาะจ้าอยู่ดีสำบายกันเนาะค่ะเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็คือยายนิกไม่ต้องมอบ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะ หยุดงานสองวันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้มื้อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเทิงตกเทิงลม มื้อนี้แดดออก หวังว่าสิได้เข้าป่าไปหาเบิงเห็ดว่ามันออกไปสิมีสารถีบ่บุพี่น้องมื้อนี้ จ้าหลังจากที่ ลงคลิปไปว่าสิขายบงขายบ้านเนาะค่ะก็ละเว้าขั้นตอนว่าเฮ็ดจังใดจังใดเนาะนี่ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นิก ตอนนี้บ้านก็ยังไม่ได้ขายเนาะค่ะพี่น้องบ้านก็ยังบ่ทันได้ขายก็ต้องรอเนาะค่ะแต่ว่า อ่าบ้านที่เรา ไปยื้อไปอีหยังเกาะคันแม่นบ้านเฮาที่แบบว่าไป ไปว่าเออฉันสิซื้อแล้วล่ะ ไปตกลงกับทางเขาขายฉันจะซื้อแล้ว อ่าแล้วทางนั้นเขาก็ตกลง ที่สิขายให้เฮาแล้วอ่า ในการเช็คประวัติหรือว่าเช็ค อ่าเช็คประวัติการเงินการงานการหยังของเฮาอยู่นี่ เขาก็โอเคเนาะค่ะนิกก็สามารถที่จะซื้อบ้านหลังนั้นได้เนาะค่ะแล้วก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย ตอนนี้ ก็อยู่ในแค่ว่า <laughs> ยามใดสิได้ขายบ้าน อันนี้แหละค่ะนิกก็เลยอยากเอามามาเป็น อ่าคอนเทนต์ขึ้นมาบอกกับพี่กับน้องในตอนที่นิกแบบว่า คุยเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าว่าเวลาสามีเสียมอบนู่นนี่นั่นไว้ให้ปันกัน ต้องขายบ้านแบ่งกันต้องอันนั่นอันนี้ที่เดี๋ยวว่าบางเคสเป็นปีสองปีก็ไม่ได้เงินนะคะ ทีนี้เคยบอกไว้ ก็นี่ก็เลยมาได้แบบเกิดกับเจ้าของมาว่า เออ ถึงบ้านนี้จะไม่ได้ผ่อนธนาคารนะคะ ขายได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นแล้ว ก็บ่แม่นว่า สิขายได้ปุ๊บปั๊บพี่น้องแล้วช่วงนี้เนาะค่ะของประเทศอังกฤษนี่ยิ่งดอกเบี้ย คนที่จ่ายสินเชื่อบ่สินเชื่อบ้าน เนี่ย มันก็ยิ่งขึ้นไปอีกตั้งห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องแล้วคนที่เขาสิไปขอกู้ยืมเงินมาซื้อบ้านเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วคิดอีกแล้วทางธนาคารก็ต้องเบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่า เขา จะต้อง มี งานมีการมีหลักฐานการงานที่สิแบบไปกู้ไปยืมเงินตรงนี้เพื่อที่จะจ่ายเงินเขาคืนได้ไหมเนาะค่ะ นี่ก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้มีคนมาซื้อ แต่ถ้าบ่มีคนมาซื้อนิกเดือดร้อนบ่ ก็บ่ได้ถึงกับว่าเดือดร้อนพี่น้องแต่ว่าก็อาจจะบ่แบบว่าสะดวกสบายในการ ไปการมาของลูกของเต้าของนิกเองแค่นั้น แต่ว่าก็พวกนิกก็มีแผนหนึ่งแผนสองไว้อยู่ดอกจ้า ถ้าเกิดว่าบ้านไม่ได้ขาย เราก็ต้องมาตั้งท่ากันใหม่ ลูกก็ต้องไปตั้งใจเรียนขับรถให้ผ่านเนาะค่ะ อย่างตัวนิกเองก็ ถ้ามันลำบากในการไปทำงานมากมาย นิกก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงทำตกแต่งบ้านใหม่ อาจจะเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้องเลยว่าว่าฟ้าวตื่นแต่เช้ากลับดึกเนาะค่ะเฮ็ดส่ำที่เจ้าของเฮ็ดได้ เพราะว่า อ่ามีคนมาถามเนาะค่ะเนาะว่านิกขายบ้านราคาเท่าใด แล้วได้ใช้หนี้ใช้สินธนาคารบ่หรือว่าบ้านหลังต่อไปต้องได้ไปกู้ไปยืมเพิ่มบ่เนาะค่ะ อันนี้ล่ะจ้านิกก็เลยอยากมาเว้าให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังเนาะค่ะว่าทำไมนิกอยากได้บ้านหลังนั้นมาก มันดีหม่องใดมันจั่งใดหนึ่งเนาะค่ะ รถเมล์เข้าออก ที่จะไปในเมืองหรือว่าไปทางนั้นทางนี้มันมีหลายสายผ่านสะดวกสบายแล้วไม่ไกลเนาะค่ะ แล้วก็ บางคนเขาก็ไม่ชอบบ้านติดถนนนะคะ ที่นี่เขาก็บอกว่าเอออาจจะเป็นเสียงรถเสียงเรือเสียงนั่นเสียงนี่ก็ว่าไปแล้วแต่ อ่ารสนิยมของแต่ละคนเนาะค่ะจังนิกนี่บ่เป็นหยังดอกอยู่จั่งใดก็ได้ แล้วทีนี้ ไฟนะคะ ไฟนำถนนหนทางบางเส้นบางสายกลางคืนมันก็จะมืดใช่ไหมคะ แต่ของหลังที่นิกสิไปเอาเนี่ย มันแจ้งตลอดเนาะค่ะก็คือหนึ่งปลอดภัย อ่า แล้วก็ตัวบ้านไม่ได้ติดแบบว่าบางบางบ้านนี่ที่แค่เมตรกว่าๆหรือว่าสองเมตรจากประตูบ้านไปถนนเนาะค่ะ อ่าแต่หลังที่นิกจะไปซื้อเนี่ย บ้านมันขยับออกมาจากถนนเยอะกว่าบ้านหลังที่นิกอยู่นี้ด้วยซ้ำเนาะค่ะ กะบ่ได้แบบว่า เห็นรถปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดข้างบ้าน หน้าบ้านเนาะค่ะ บ้านถกไอ้ถอยออกมาจากถนนไกลไกลเติบอยู่จ้ะถึงจะอยู่เมนถนนแต่ว่าบ้านก็บ่ได้ติดถนนปานใดเนาะค่ะ แล้วที่มันดีที่สุดก็คือถ้านิกขายบ้านหลังนี้ได้ นิกไปซื้อหลังใหม่นี่ นิกไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเนาะค่ะ นิกไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินก็คือซื้อบ้านได้ในราคาที่แบบว่าเงินเฮามีซื้อไปซื้อเฮาบ่ต้องได้ไปกู้ธนาคารหรือว่าเฮาบ่ต้องได้ไปหาเงินมาเพิ่ม ถ้านิกขายบ้านหลังนี้ได้เนาะค่ะหนำซ้ำนิกยังจะมีเงินเหลือ เพื่อที่จะไปจ่ายค่านายหน้าหรือว่าค่าเอกสารนู่นนี่นั่น บ่ต้องมาจก กระเป๋าเจ้าของยังจะมีเงินเหลือเนาะค่ะนี่ในสิ่งที่นิกอยากได้บ้านหลังนั้น แล้วจำนวนห้องนอน ก็ยังมีเท่าเดิมเนาะค่ะ ตัวบ้านข้างล่าง อ่าอาจจะบ่มันก็เป็นคนละสไตล์เนาะค่ะอาจจะบ่กว้างจั่งซี้แต่ว่าห้องรับแขกมันเป็นห้องรับแขกกับห้องกินข้าวนำกันกว้างอยู่ค่ะแต่ว่าห้องครัว อยู่นี่ น้อยนักน้อยหนาดอกค่ะจะมีห้องครัวกว้างๆคือบ้านเราเนาะค่ะห้องครัวก็ โอเคแล้วก็มีห้องน้ำข้างบนมีห้องน้ำข้างล่างเนาะค่ะ มีห้องเก็บของมีสวนคือเก่ากับอยู่นี่เนาะค่ะ นิกก็เลยมักบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาเว้าให้ฟังว่าเออที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน อยู่นี่นิกก็บ่ได้ผ่อนบ้านนิกก็บ่ได้จ่ายค่าบ้านจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟนิกย้ายไปอยู่โน่นก็เหมือนเดิมเนาะค่ะถ้าเกิดว่าขายบ้านหลังนี้ได้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าขายบ่ได้ก็ยังอยู่หม้องเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็เป็นประสบการณ์อีก อย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่นิกมาอยู่ที่นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีเนาะค่ะในการซื้อบ้านขายบ้านเนาะค่ะ ก็เลยเอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะคลิปนี้ก็บ่ยาวบ่สั้น คือเก่านั่นแหละจ้าก็มาตอบเอาคอมเมนต์มาเป็นคอนเทนต์เว้ากับพี่กับน้องคือเก่าผู้ใดอยากเว้าอยากถามอิหยังนิกก็ ส่งคอมเมนต์มาหรือว่าคุยกับนิกหลังไมค์ได้ตลอดเวลาเด้อจ้าแล้วก็ผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมจั่งใดก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อันใดนิกพูดไปผิดพลาดไปตกบกพร่องไปนิกก็ขอโทษขออภัยก็คือนิกว่าเนาะค่ะช่องของนิกอย่าลืมนะคะเป็นไลฟ์สไตล์ของนิกเอง บ่ได้เอาผู้ใดมาเปรียบเทียบเปรียบเปยนะคะเราเอาเท่าที่เราประสบการณ์จริงมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่านิกขายบ้านไปเนาะแม่ยายนิก ย้ายบ้านไปเนาะแม่นบ่จ้ะเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วก็สิโทรไปหาลูกถ้าเขาว่างให้เขาพาเขาป่าพี่น้องอาจจะได้เบิ่งคลิปยายนิกเก็บเห็ดอยู่อังกฤษเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ